มาเยอะกว่านะเออเออเออ
มาดิขวัญดิ มาดิขวัญดิ
นะหมอลำเยอะว่าสั่น อันคุณพี่คะจับเบาๆนะคะ จับเบาๆค่ะ อ๋อมาขอเงินซื้อเราว่าสั่นยี่สิบบาท
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง และก็ทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ก็มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งอาญะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเกือบมันสิได้ขยายสังกะสีพุ่นละเนาะค่ะทั้งๆที่หมู่บ้านนี่ก็มีหมอลำคณะใหญ่คณะหนึ่งค่ะแสดงอยู่ใกล้ๆกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ยินว่าห่างกันไปแค่เจ็ดกิโลค่ะพี่น้อง ตอนแรกอีหลาก็ว่าอยู่ค่ะว่าสิมีคนมาเบิ่งบ่ค่ะ แต่ผลสุดท้ายเนาะค่ะพอเริ่มการแสดงคนก็เต็มอาญะคือเก่าเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะวัฒนธรรมสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปไสก็คนเต็มค่ะพี่น้องเต็มอาญะคือเก่าเนาะค่ะคืนนี้เนาะค่ะพี่น้องหลังจากพ่อโจให้พรลูกสาวแล้วเนาะค่ะพ่อโจก็ให้พ่อยาวลูกหยีค่ะพี่น้องให้พรลูกสาวค่ะก่อนขึ้นเวทีเนาะค่ะ ไปฟังว่าพ่อยาวให้พรลูกสาวว่าจั่งใดค่ะพี่น้องแล้วก็เบิ่งหน้าอีหลาเนาะค่ะพี่น้องว่าอีหลารู้สึกจั่งใดค่ะมื้อนี้มีพิเศษค่ะที่พ่อยาวให้พรลูกสาวนำค่ะ
เอา ว่าเสียงเสียงความพรบวรแวนวิเศษอาดิเลเตโช เออนี่เป็นมือสันวันดี วันอุ้งที่ขึ้นสู่เวทีการแฟนเพลงทั้งหลายได้อยู่นับเฝ้าอยู่หน้า
มีขานะเว้ย
เป็นแสนในมือนี้วันนี้ว่า มาเยอะกว่านะเออเออเออ
มาดิขวัญดิ
อีหลีนะครับรับการรับงานเรียบร้อยนะครับ
หวานมันหวานจบห่วย โอ้ย
ค่ะพี่น้องเบิ่งหน้าลูกสาวรับพรแล้วก็อดหัวบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าพ่อยาวเพิ่นให้พรลูกสาวแบบหมอสูตรแบบสูตรขวัญน่ะค่ะพี่น้องลูกสาวก็บ่เคยได้รับพรแบบนี้เนาะค่ะเบิ่งหน้าลูกสาวแล้วก็อดหัวบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะพ่อยาวลูกหยีก็เป็นมื้อแรกพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้ที่เพิ่นได้มาขึ้นสังกัดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้องจากยาวลูกหยีก็มาเป็นยาวเอ่อเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเป็นมื้อแรกค่ะพี่น้องอย่างเป็นทางการพ่อยาวนี่ค่ะเพิ่นก็จะเป็นคนที่มีความสามารถหลายค่ะพี่น้องเพิ่นก็เล่นตลกก็ได้เนาะค่ะสูตรขวัญก็ได้ค่ะอีหลีแล้วเพิ่นร้องเพลงก็ม่วนนำเนาะค่ะพวกที่อายุประมาณใกล้ๆป้าแขกเนี่ยค่ะหรือเป็นน้องป้าแขกลงไปจักหน่อยนี่ค่ะก็จะลึงกับเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงที่ตลกเฟื่องฟูน่ะค่ะ ทีมของเพิ่นค่ะ ทีมของยาวลูกหยีทีมนี่ค่ะก็ดังคือกันนะคะพี่น้อง เพิ่นก็งานหลายคือกันเนาะค่ะ ค่ะช่วงนั้นก็ พวกที่อายุประมาณป้าแขกนี่ก็จะจำเพิ่นได้นะคะพี่น้อง ค่ะเพิ่นช่วงนั้นเพิ่นก็ดังแรงคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นก็ได้มาสังกัดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ โดยการรับงานอิสระค่ะพี่น้อง ภายใต้องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ค่ะเมื่อคืนนี้อยู่เทิงเวทีก็เป็นตาฮักเนาะค่ะพี่น้อง เอื้อยร้องน้องเต้นค่ะ เมื่อคืนนี้ก็มีแต่คนเก่งๆเนาะค่ะแดนเซอร์ส่วนตัวของเอื้อยเนาะค่ะของอีหล่าอุ๋งอิ๋งน้องลำเพลินน้องลำแพนช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนาะค่ะพี่น้องถ้าอยู่บ่ไกลจากบ้านเนาะค่ะบ่อยู่บ่ไกลจากขอนแก่นหรือสารคามค่ะพี่น้องแม่นุชก็จะพาลูกมาค่ะ มาขึ้นเวทีกับพี่อุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องขึ้นไปช่วงพี่อุ๋งอิ๋งค่ะ เป็นตาฮักคักค่ะพี่น้องรับทิปบ่ต่างกันกับพี่สาวเลยเนาะค่ะ รับทิปทั้งพี่ทั้งน้องทั้งน้องลำเพลินน้องลำแพนกับทั้งพี่อุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะลูกสาวพ่อโจเนาะค่ะลูกสาวทั้งสามค่ะแม่นุชก็ได้มาให้กำลังใจลูกสาวอยู่ข้างเวทีค่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็เป็นตาฮักคักค่ะอบอุ่นเนาะค่ะพ่อโจก็ขึ้นเวทีกับลูกสาวค่ะพี่น้อง เป็นตาฮักหลายค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะแล้วก็ช่วงที่อีหล่าทักทายกับพ่อๆแม่ๆเนาะค่ะช่วงนั้นก็มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มาจับมืออีหล่าแรงๆเนาะค่ะจนอีหล่าได้เว้าออกไมค์แล้วก็มีพ่อฮักหรือว่าเป็นการ์ดก็บ่รู้เนาะค่ะอยู่ทางหน้าหรือว่าอ่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เนี่ยล่ะค่ะเพิ่นก็ได้ไปดึงแขนออกค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ก็บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะค่ะพี่น้องมันอาจจะเป็นช่วงเทศกาลนำบ่เนาะค่ะอาจจะมีน้ำที่มีสีแล้วก็เฮ็ดให้วิงๆเวียนๆจั่งซี้บ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าอีหล่าบ่ดึงบ่ถูกดึงแขนถูกดึงกระโปรงก็ถูกบีบมืออะค่ะพี่น้องสองมื้อสามมื้อต่อกันมาแล้วค่ะนี่แหละเนาะค่ะอีหล่าเวลาไปแสดงอีหล่าถึงต้องมีพ่อๆแม่ๆนะคะพ่อๆพ่อฮักแม่ฮักอยู่หน้าเวทีเป็นจุดๆถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพิ่นก็จะได้ดึงออกเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ก็มีพ่อ เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นไปดึงออกดึงออกแล้วก็ยังมีการมาขอเงินอีกนะคะพี่น้องขอเงินยี่สิบบาทซึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะไป ซื้อเครื่องดื่มอะเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งป้าแขกมีคลิปมาฝากอยู่ค่ะพี่น้องอีหลีแล้วก็ควรจะเอาไปเป็นของเอ่อ ขวัญถุงอะเนาะค่ะหรือบ่ซั้นก็บ่ควรจะขอน่ะค่ะพี่น้องมาขอศิลปินนี่มันก็บ่แม่นเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้ขอแล้วก็ เอาไปซื้ออย่างอื่นน่ะค่ะพี่น้องที่บ่บ่ควรจะขอเนาะค่ะแต่อีหล่าก็ใจดีเนาะค่ะอีหล่าก็ให้ค่ะแต่ว่าเพิ่นอยากเบิ่งตัวเลขเพิ่นก็ดีใจหลายส่วนหนึ่งเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะเอาไปเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะ ป้าแขกมีคลิปมาฝากค่ะพี่น้องค่ะมีคลิปมาฝากก็สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้อะเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ป้าแขกก็จะขอลาพี่ลาน้องไปหลังจากคลิปนี้จบเลยเนาะค่ะคลิปหน้ามาคุยกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่จ๋าด้วยนะคะ ตาโถ ตาสะออนเนาะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางกาฬสินธุ์ มีแต่ผู้งามแต่หากว่าสัน อันคุณแม่ค่ะ ให้รูปลาแต่งให้ลาเด้อแม่เด้อ นาหมอลำเยอะว่าสัน อันคุณพี่คะจับเบาๆนะคะ จับเบาๆค่ะ อ๋อมาขอเงินซื้อเราว่าสันยี่สิบบาท
โอ้ย
โอ้ยเนาะ โอ้ย
นี่บาทนี้
จับแห้งพร้อมขอเงินซื้อเราพร้อม
ยายตูนขึ้นห้านได้ก็ได้กินละก็ได้แม่ ยี่สิบบาทเอาให้เราเนี่ยสัน อ่าอ่า
โอ้ยขอเงินอุ๋งอิ๋ง
ยี่สิบบาทเอาให้เราเนี่ยสัน อ่าอ่า
โอ้ยขอเงินอุ๋งอิ๋งนี่ยี่สิบบาทไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะขอเสียงคนโสดทางกาฬสินธุ์นะจ้า
เอาเป็นไปขวัญถุงมาเนาะ
โอ้เนาะ ฟังหัวคำนั้นนึกว่าจะสิบ่มีผู้ใดมาเบิ่งหมอลำสาวหน่อยสนอกเห็นมีดอยู่สิดีอยู่พ่อ เลขตัวใดเนาะ อันทางนี่ก็บ่ทันใจนี่ค่าเลขเพิ่นอยู่ใดแม่
เอาเอาอยู่นี่ซื้อเลขเป็นยี่สิบได้เนี่ย
ก็
เวลาวันดีใจมาได้เงินอุ๋งอิ๋ง
อย่าว่าเถอะ จะเล่นไปตามภาษาเพิ่นนั่นแหละ
อุ้ยความสุขความสุข
จะเล่นไปตามภาษาเพิ่นนั่นแหละ
อุ้ยความสุขความสุข